สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้เราก็มาดูนะคะ ตายางที่เขาติดแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน อตอนนี้นะคะ ก็ เราจะเห็นข้างๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ อันนี้เรารออีก เรารอจังหวะอีกนะคะ ให้เขาเป็นสีน้ำตาลมากกว่านี้นะคะ เขาจะแก่เร็วพออ่าสีน้ำตาลมากกว่านี้ สีเข้มกว่านี้ อันนี้จะเรียกว่าตาสมบูรณ์มากนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เรายังรออีกนะคะ ให้ครบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะทุกคน หรือให้เกินกว่านี้นะคะ จะทำให้อ่าตาที่ยางที่เราเอาไปเสียบมีเปอร์เซ็นต์ดีมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูอันนี้กันค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าเขากรีดแล้วเนาะ กรีดข้างหลังแล้วนะคะ อันที่เขามีเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ เปอร์เซ็นต์ดีมากนะคะ อันนี้พันสามเก้าศูนย์สี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะพันสามเก้าศูนย์สี่ นี่นะคะ สวยมากนะคะ พอเขาได้น้ำฝนแบบนี้นะ ตาเขาเริ่มแตกนะคะ ทุกคน อันนี้ตาสมบูรณ์มากนะคะ ถ้าเอาไปเสียบนะคะ เขาก็จะแตกเลย แตกเร็วมากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตาสมบูรณ์มากค่ะ ต้นสวยนะคะ ดูข้างๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เราถอน เราก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ ข้างๆ จะทำให้เปอร์เซ็นต์ยางดีมากนะคะ เวลางอกก็จะงอกเร็วนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ เปอร์เซ็นต์ดีมากเลยค่ะ